คือวันนี้เราจะมาเล่นพิลาทิสเหมือนเดิม
ทำความรู้จักกับเครื่องเล่นอื่นๆเพิ่มอีกเนาะ
ใช่ค่ะ คือต้องเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตลอดเวลา 1 2หายใจออกฟุบ
ถ้าอาจจะไม่สวยแต่หน้าสวยก็พอ
ขึ้นมาสูงสูง ขึ้นค้างไว้ก่อนลงมาครึ่งเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ
ค่ะ
จากเทปที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าเราจะอยู่ที่นี่ที่เดิมคือที่ไหนนะคะ
Body Lab นั่นเองค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะมาเล่นพิลาทิสเหมือนเดิม
รอบที่แล้วอ่ะเราเล่นไปแค่เครื่องเล่นเดียวแต่ว่ารอบนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องเล่นอื่นๆเพิ่มอีกเนาะอยากรู้หรือยังว่าเครื่องเล่นต่อไปเราจะเล่นอะไร
แต่เป็น ใช่ ใช่ค่ะ อยากรู้แล้วค่ะ
ไปทำความรู้จักกันค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูแล้วก็จะมาแบบดูเครื่องเล่นตัวใหม่ว่าเป็นอะไรมีชื่อว่าอะไรค่ะ
เครื่องเล่นตัวนี้ชื่อว่า chair ค่ะ ตัวนี้จะเป็น chair พิลาทิสเน้นหลักๆคือ balance mobility stability ค่ะหลักๆเลย
ค่ะ
แต่ใจกลางของพิลาทิสก็คือยังคงเป็น core muscle เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ ก็คือจะเป็นหน้าท้องเหมือนเดิมใช่
ค่ะ เราต้องใช้ทักษะด้านไหนบ้างคะ
โอ้ อันนี้ต้องใช้ความแข็งแรงเลย
แข็งแรงของแขนและขาใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือ total body ก็คือทั้งหมดเลย
อ๋อทั่วทั้งร่างกายเลย
ใช่ ก็คือทั้งหมดที่เราจะทำกันวันนี้
อ๋อ
ยืนข้างบนเลย ใช้มือสองข้างนะคะ แตะประคองไว้ไม่กำนะ
ค่ะ
ไม่ลงน้ำหนัก คือแค่แตะ แล้วใช้เท้า ปลายเท้าเนี่ยวาง ยืดช่วงตัวขึ้น และดันลงไปเลย ดัน
ก็คือจะได้ส่วนต้นขาใช่ไหมคะ
ใช่ ช่วงขา ช่วงสะโพกทั้งหมด ค่อยๆดัน อันนี้จะไม่หนักมาก เราเอาที่เบาๆไปก่อน
กี่ครั้งคะ
5ค่ะ ใช้มือดันลงไป นั่นแหละ ค่อยๆอาจจะกระดกนิดนึง โอเค ยกขาข้างขวาขึ้นมา ใช้ปลายเท้านะคะ โทษนะ โอเค ดันลงมา เหยียบเอาไว้เลย นิ่งนะ ทีนี้นั่งมองตรงเชิดอกไว้ พยายามเก็บหน้าท้อง แล้วคีบที่หน้าท้องนะ จากนั้นค่อยๆยกขึ้นมาค่ะ ใช่
คือต้องเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตลอดเวลา ไม่ต้องลงสุดมากนะ ค่อยๆถีบลง หลักตรงนี้ ใช่ อ่ะท่านี้อาจจะหนักนิดนึงเนาะอาจจะใช้แรงแขนนิดนึงนั่งเข้าไปเลยขาเราจะเข้าบล็อกกับเครื่องพอดี
ค่ะ
ส่วนอีกข้างเหยียดออกไปเลยแค่แท็บไว้แตะเบาๆ
ค่ะ
อืม
ใช้มือดัน อีกข้างจับที่สะโพกแล้วเอนลงไปเลย
โอ้แปลว่าได้ช่วงเอวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ช่วงเอวด้วยและช่วง
ได้แขน
แล้ว
แขน
ด้วย
แขนด้วย
ด้วยดันลงไปเลยปั๊มลงไป และยกตัวขึ้นมา
วัดความแข็งแรงสุดๆค่ะท่า
อ่
ใช่
นี้
า
ค่อยๆลง
ห้าทีเหมือนกันใช่ไหมคะ
5 ทีค่ะแล้วกลับขึ้นมาตัวตรงๆนั่นแหละเหยียดขาออกไปเลยโอเคโทษนะคะมือจับช่วงนี้ เอนลงไปเลย ใช่ค่อนข้างใช้แรงนิดนึงนะ
หนักไหมพี่แอม
ไม่ค่อยค่ะถือว่าโอเคใช่ค่ะ
ไม่ค่อยหนักเนาะ ใช่เครื่องนี้จะเบาๆหน่อย ถ้าอยากได้สวยขึ้นมาอีกเราก็ยกแขนขึ้นไปด้วย
อ๋อ ว่าข้างนี้แบบอุ้ยรู้สึกว่ามันความรู้สึกที่เราเอาไว้แบบนี้กับแบบเนี้ยมันต่างกันค่ะเพราะเหมือนเราอันเนี้ยมันไปทั้งตัวเลยอ่ะ
ใช่
อ่า
มันโน้มไป ไปค่ะน้องเอิญต้องลองแล้ว
มาค่ะ
ค่อยๆนะเอ็นลงไปเลยจับไว้ ให้รู้สึกว่าช่วงนี้ทำงานเปิดอกขึ้นมานิดนึงใช่
ใส่สุดแรงทุกคน
โอเค ค่อยๆกลับขึ้นมา
โอ้โห
นั่นแหละ
เป็นไง
รู้สึกว่า
ตึงไหม
ตึงแขนมากกว่าตึงเอว
ต่อไปท่าที่3เนาะเราจะใช้ขารอบนี้ยืนฝั่งนี้เลย
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาข้างบนนี้ได้เลย
สองขาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะยืนตรงๆเลยเปิดปลายเท้าออกส้นเท้าชิดกันแตะไว้เฉยๆตัวตรงนะคะแล้วกดส้นเท้าลงไป อันนี้จะยืดช่วงน่องแล้วขย่งขึ้นค่อยๆดันขึ้นมา
อุ๊ย
ได้ยินเสียงไหม
กรอบเลย
กล้ามเนื้อดัง
นั่นแหละ โอเคกดลงไปลึกๆเลยให้น่องมันถูกยืดแล้วก็ขย่งตอนขย่ง
กล้ามเนื้อลั่นละ อ๋อ ได้ค่ะ
ขึ้นให้สุดตรงน่องจะทำงานแล้วลองขย่งขึ้นดูสิ ขึ้นสูงนั่นแหละแล้วค่อยๆ drop ลงไป
อ่า
ใช่
อันนี้น่าจะค่อนข้างชิลไหมคะ
ชิลชิลค่ะ
ต้องมาลองแล้วจะรู้ว่าชิลหรือว่าไม่ชิล
นั่นแหละแล้วขย่งขึ้น ยืดตรงมือจับแค่ประคองแล้วดันตัวออกมาให้ตรงกดส้นเท้าลงไปลึกๆ
รู้เลยทำไมหน้านิ่ง้
โอ
แล้วเขย่งขึ้น เก็บหน้าท้องเข้าไปด้วย โอเคกดส้นเท้าลงไปลึกๆส้นเท้าชิดกันไว้ตลอด
อื
2 and up เขย่งสูง
ม รู้เรื่องค่ะ ท่าที่สี่เลยค่ะ
ท่าที่ 4อันนี้จะหนักขึ้นเลย
ได้ค่ะ
ใช่อันนี้กำไว้ได้เลยแต่พยายามอย่าลงน้ำหนักที่มือเยอะ ก้าวเท้าขึ้นมาด้านบนข้างหนึ่ง ชึบโน้มตัวมาด้านหน้าใช้แรงจาก quadriceps ถีบตัวขึ้นไปเลย
อืม
ขึ้นให้สุดก่อนเซตท่าให้ตรงและย่อลง ขึ้น และลงมือจะแค่ประคองไว้เฉยๆขอ5ที
ข้างละ5
and up
5ที
ทีนะ
ใช่ค่ะค่อยๆโน้มตัวลงไปด้านหน้านิดนึงส่งแรงจากตรงนี้ขึ้นไป
ก็จะคือตึงหน้าขาใช่ไหมคะ
หน้าขา ใช่ค่อยๆยืดตัวขึ้นเบาๆโอเคจัดท่าก่อนขึ้นไปให้สุดก่อน ชึบนิ่ง นิ่งไว้ก่อนนะ ลง2ดี
สู้เขาไอ้สอง
โอเคอีกข้างใช้จมูกเท้าวางอย่างนี้ค่อยๆยกตัวขึ้นมา ลุกขึ้นให้สุดจัดท่าก่อนโน้มตัวไปด้านหน้าและย่อลง ถูกต้อง and up ไม่ต้องลงสุดนะ ใช่ คล้ายท่าเมื่อกี้เลย แต่ตอนขึ้นอาจจะโหดกว่า
อืม
จับให้อยู่และโน้มตัวไปด้านหน้าและค่อยๆดันขึ้นชึบขึ้นไปให้สุด
เหมือนใช้แรงแขนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะไม่ใช้ขาเลยงอลงมา
อืม
และ
เหมือนแบบ
ใช
ยกขอ่งไหม
เหมือนเรายกเวท
ยกของ
และดันขึ้น
ฟิลยกเวทแบบ
เวลาลงก็ต้องลงเบาๆฟืบลงไป ลงมาดันขึ้นไปเลยช้าๆ1 2
<laughs>
หนึ่งสองขึ้นไหม
ฮึ
แอบช่วยนิดนึง
อุ้ย
ขึ้นมาโอเค งอศอกหนึ่งเก่งหน้าท้อง
อื
ไหล่ไม่จมนะพยายามยืดคอขึ้นสูงไว้
ม
อ่ะขึ้นใหม่ลองขึ้นดูใหม่
ไป ขึ้น <laughs> สงสัยตัวเราหนักเกินไปเกี่ยวไหมคะ
อ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลอง control ช่วงนี้ดู
เราต้องใช้กำลังแขน
โน้มตัวไปด้านหน้าช่วยนั่นแหละค่อยๆหนึ่งสองหายใจออกฟุบ
อ๋อ
ถ้าอาจจะไม่สวยแต่หน้าสวยก็พอ
ขึ้นมาสูงสูง ขึ้นค้างไว้ก่อนลงมาครึ่งเดียวค่ะ
ครึ่งเดียวค่ะ
และขึ้นสูง
ฮึบ
ขอแถมทีหนึ่ง
ค่ะ
ลงแอดอัพ
เออ
โอเค
โอ้โห
ค่อยๆลงเบาๆ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะน้องเอิญท่านี้
โห แปลว่าแขนเราต้องแข็งแรงหรือตัวเราหนัก
ใช่
แขนเราต้องแข็งแรง
แขนเราต้องแข็ง
แข็ง
ค่ะ
แรงใช
แรงค่ะ
่
ตอนนี้เราก็ทำทุกท่าครบเรียบร้อยในเครื่องเล่นที่2แล้วเนาะ
ใช่เลยค่ะไปทั้งหมด5ท่าค่ะพร้อม challenge หรือยัง
พร้อมแล้วว่าแบบ challenge เราจะเป็นยังไง
แต่ว่าแต่ challenge อะเราจะไม่ใช่เครื่องเล่น1และ2แน่นอนเราจะเป็นเครื่องเล่นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจะไปลอยกลางอากาศแล้วค่ะทุกคน
challenge เครื่อง Cadillac เนาะแต่ทั้งสองคนจะได้ท่าที่ไม่เหมือนกัน
ก็คือจะมีคนที่ยากกว่าและง่ายกว่าใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ก็คือไม่เชิงว่ายากกว่าง่ายกว่าก็คือยากเหมือนกันใช่เหมาะสมกับสรีระของทั้งสองคน
เหมาะสมกับร่างกายเราใช่ไหม
พร้อมหรือยัง
ไปดูกันเลยพร้อมแล้วค่ะ
ได้
งั้นเราไปเริ่ม challenge กันเลยดีกว่า
ไปค่
โอเ
ค่ะ
ะ
ค
challenge แรกเป็นใครก่อนคะคุณครูเลือกได้เลยค่ะ
เลือกเลยค่ะ
อ๋อ นี้ก่อนแล้วกัน
เป็นน้องเอิญก่อน
เอาแบบ กำให้แน่นเลยแล้วค่อยๆหย่อน drop ช่วงตัวลง
ค่ะ
พยายามไม่ดึงอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ออกมาให้สุดแขนเลยดันสะโพกขึ้นมา
อ่า
ก้าวเท้าขึ้น1 step
สองแล้วก็ไปข้างบน
และดันขึ้นใช่ และค่อยๆก้าว step ที่2
โอ้โห
เอาแค่นี้
อันนี้คือเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่
มาค่ะ
คิดว่าตัวเองทำไหวไหมน้องเอิญ
ไหวแน่นอนค่ะ
ไปหาสู้เดี๋ยวจะแบบ
ไปค่ะ
ยกสะโพกลอยขึ้นมาก่อนแขนไม่งอจับให้ตึงเลยดันก้นขึ้นมาสูง อ่ะดันสะโพกขึ้นไป
ว้าว
ชึบ อ่ะอีก step หนึ่งนะค่อยๆเหยียบ ให้อยู่แล้วเหยียดขาให้ตรงเหยียดขาให้ตรงแล้วดันก้นขึ้นมาสูงเงยหน้าขึ้น
อุ๊ยเสียกล้ามเนื้อลั่นนะ
ยืดก้นนะคะเงยขึ้นนิดนึงเหยียดขาได้อีกไหม3 2และ1ค่อยๆเก็บค้างเก็บค้าง
หั วเริ่มหน้าเริ่มแดงแล้วค่ะน้องเอิญตอนนี้
เก็บศีรษะขึ้นมาเก็บศีรษะขึ้นมาค่อยๆ drop ช้าๆส่วนของแยมใช่ไหม
แยมค่ะ
เราจะตีลังกาขึ้นไปก็คือ
โอ้
ต่อจากท่าของน้องเมื่อกี้ ขึ้นทีละก้าว ทีละก้าว แอนขึ้นมาแล้วค่อยๆก้าวเท้าขึ้นมา ลง ยืดลงมาเลย
โอ้ พี่แอม
ใช้เข่า
ไหวไหมคะ
และค่อยๆลง
ไม่ไหวต้องไหว เนี่ยแหละ
ทีละ step
เราอยากเห็นคนไทยบินได้
มาค่ะตีลังกา
ไปคล้ายๆกันค่อยๆยกสะโพกขึ้นมา ยกสะโพกขึ้นมาก่อนช้าๆดันขึ้นสูง แขนตรงนะค่อยๆก้าวเท้าขึ้นทีละ step ดันสะโพกขึ้นมา เหยียบให้อยู่ โอเคแล้วเหยียดขาให้ตรง back bend ขึ้นมาก่อนนะ ขาให้ตรงนะ โอเคแล้วก้าวเท้าขึ้นมาข้างหนึ่ง
หน้าแดงแล้ว
ค่อยๆ flip ขึ้นมาได้ไหมค่อยๆดันสะโพกขึ้นมาเกี่ยวไว้ให้อยู่ค่อยๆดันลงช้าๆเกร็งหน้าท้องกับก้นไว้นะคะเงยหน้าขึ้นมานิ่ง นิ่งนะค้างเอาไว้ก่อนค่อยๆงอเข่าเข้ามาข้างหนึ่ง เอาลงมาข้างหนึ่งข้างไหนก่อนก็ได้เหยียบเบาๆค่อยๆลง โอเคค่อยๆปล่อยเท้าลง ระวังศีรษะ ค่อยๆกลับมา
โอ้โห
นั่นแหละระวังแขนบิดค่อยๆโอเค
ตอนนี้เราก็เสร็จ challenge ไปแล้วค่ะ
จาก10คะแนนแล้วคุณครูจะให้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ลดลงหรือมากขึ้นหรือยังไงคะ
ถ้าสำหรับ beginner เนาะไม่เคยเล่นกันมาก่อนเต็ม10ให้100
ที่เขาว่าคะแนนเต็ม 100
ใช่
เกินเลยแปลว่าถือว่าดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณครูที่แบบ
เชิญคุณครูฝากสถานที่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ที่นี่เป็น Body Lab นะคะเปิดมาแล้ว4สาขาก็คือที่นี่เป็นสาขากรุงเทพกรีฑาค่ะอยู่ในโครงการ Curve 7เลยในซอยกรุงเทพกรีฑาซอย7ค่ะ
พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณคุณครูนะ
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
คะที่แบบให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเล่นพิลาทิสให้กับพวกหนูสองคนค่ะ
พิลาทิสค่ะ จะในเทปหน้าพวกเราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ
ทางช่อง RUSH Stories อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ